สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อซารีนาค่ะ
ชื่อมิมี่ค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่สตรีทอาร์ตเมืองสุไหงโก-ลกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมการเพ้นภาพที่สะท้อนวิถีวัฒนธรรมของชายแดนใต้กันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นี่ก็ถึงกันแล้วค่ะ และนี่ก็คือสตรีทอาร์ตสุไหงโก-ลกนั่นเองค่ะ ซึ่งสตรีทอาร์ตนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเล่าประวัติความเป็นมาว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2561 นายเอกรัฐ นาครนุเคราะห์ ศิลปินกราฟฟิตี้ชื่อดังพร้อมเพื่อนศิลปินไทยและต่างชาติ ที่มีชาวบราซิล อังกฤษ และมาเลเซีย รวม 16 คน ลงพื้นที่มาวาดรูปแนวสตรีทอาร์ต กราฟฟิตี้ The Cloth of Golok ที่อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส เพื่อสร้างจุดเช็คอินที่สร้างสีสันและบรรยากาศการท่องเที่ยวที่อำเภอสุไหงโก-ลก รับเมืองต้นแบบสามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ณ บริเวณสวนสาธารณะด่านพรมแดนสุไหงโก-ลก ซึ่งทุกคนมาด้วยใจโดยไม่คิดค่าจ้าง ขณะที่เทศบาลเมืองสุไหงโก-ลก รวมทั้งสมาคมชมรมต่างๆ และผู้ประกอบการในพื้นที่ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อใช้ในกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการสร้างสีสันให้กับเมืองสุไหงโก-ลก ทั้งนี้ศิลปินแต่ละท่านได้ใช้ความถนัดในการเพ้นท์ภาพของตนเอง ผสมผสานกลิ่นไอของพื้นที่ สะท้อนวิถีวัฒนธรรมชายแดนใต้ บนผนังตลอดแนวสวนสาธารณะหน้าด่านพรมแดนสุไหงโก-ลก
โดยได้รับความสนใจจากประชาชนและอำเภอข้างเคียง รวมทั้งชาวมาเลเซียที่เข้ามาถ่ายรูป และโพสต์ลงโซเชียลกันอย่างคึกคักค่ะ
ทั้งนี้ในขณะเพ้นท์ภาพ ได้มีนายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส และนางพาตีเมาะ สะดียามู รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส และนางสุชาดา พรรณรา นายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโก-ลก มาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด นายเอกรัฐ นาครนุเคราะห์ กล่าวว่า ตนเองได้มีโอกาสมาเยือนสุไหงโก-ลก เมื่อช่วงเดือนตุลาคม เพราะเพื่อนสนิทอยู่ที่นี่และได้เพ้นท์ภาพกราฟฟิตี้ตามจุดเช็คอินต่างๆ และรู้สึกประทับใจน้ำใจของชาวสุไหงโก-ลก
อีกทั้งคนในพื้นที่ยังให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก จึงกลับมามอบศิลปะให้กับชาวสุไหงโก-ลกค่ะ
ภายในกิจกรรม เดอะ คลอฟ ออฟ โก-ลก สำหรับศิลปินที่มาร่วมเพ้นท์ภาพในครั้งนี้ เป็นศิลปินวาดภาพแนวสตรีทอาร์ตชื่อดังที่สร้างผลงานโดดเด่น โดยได้รับเชิญให้ไปร่วมโชว์ผลงานในหลายประเทศทั่วโลก วันนี้เราสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ